โอเค สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า ดูตัวละคร อ่าลิ้นพัน ดูตัวละครตัวใหม่นะครับ ของ Apex Legends ที่กำลังเข้ามานั่นเองเนาะ ก็จะมาวิเคราะห์เหมือนเดิมครับว่า skill แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมี skill ไปในเชิงทางไหนนะครับ จะโหดหรือจะกากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยกับตัวอย่างครับผม ชืบนี่สับจอแบบหล่อเท่ ชื่ออะไรเนี่ย Arsenal เหรอครับตัว ใหม่
Son, if you're watching this, it means I'm dead. Or you went into my personal effects without permission.
โอ้โหภาพแตกมากเลยขอโทษนะครับ ขอปรับภาพแป๊บหนึ่ง โอ เค
Which is equally displeasing. When I was your age, I was filled with the same hunger
ความจริงผมก็ดูมาคร่าวๆแล้วแหละ
prove myself,
อันนี้ก็มาดูอีกรอบนะครับ
be admired. And it cost me dearly.
นี่เป็นลุงแก่ๆครับ
You'll hear talk about why, after all these years, I've taken up arms again.
อืม ชอบใช้ปืนคานะครับผม สังเกตว่าปืนที่ลุงแกใช้จะเป็นปืนคานะ
Well, they'll say I was tired of being forgotten,
เขาบอกว่าเขาเบื่อที่จะถูกลืมแล้วนะครับ
wanted to go out with a bang.
เลยกลับมาลงสนาม นี่ลุงกินลูกกระสุนซะ นี่ไงล่ะกระสุนเหรอ
The impetuousness of youth.
ให้ตายสินั่นมันสุดยอดเลยลุง ชนหมัดไม่ยอมชนด้วย แถมยิงให้หนึ่งกลุ่ม อ่า นี่ skill เขาครับ ใส่เม็ดลงไปในปืนแล้วก็ยิงครับ stun ได้
Oh, weak tea, I'm afraid.
stun หรือเรียกว่าช็อตศัตรูได้นั่นแหละ
Perhaps a part of me did miss all of this. But that's not why I joined the games. I did this so you could become a better man
คือ character ของเขาเนี่ยคล้ายๆตัวใน
than I ever will be.
KINGMAN น่ะ ตัว ละครใน KINGMAN นะครับ
I do hope you don't begrudge me just a bit of fun before the curtain drops.
เหมือนในหนัง KINGMAN เลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skill นะที่แบบ spoil
Whatever happens, remember, I love you, son.
Arsenal
And don't ever, ever go through my things.
อืม อย่าได้เข้ามายุ่มย่ามฉันอีก แล้วก็ปิดจอไป มาวันที่ ห้า เดือนหนึ่งครับ โอเค ก็จากที่วิเคราะห์นะครับ คร่าวๆก็คือ ไอเดี๋ยวผมเปิดจอไปด้วยดีกว่า เราจะมานั่งวิเคราะห์เอ่อ skill แล้วก็แต่ละ scene ไปเลยนะครับ ก็ skill แรกนะครับที่เราได้เห็นในตัวอย่างก็คือเป็นท่าช็อตศัตรูอ่านี่ครับหยิบลูกกระสุนนะครับ ใส่ปืนยิงปัง แล้วก็ปืนที่เขาใส่เนี่ยก็ไม่ใช่ปืนในเกมด้วยนะครับ ก็คือเป็นปืนเฉพาะของตัวนี้เลยนะครับ ตัว Arsenal นะครับผม ถ้ายิงใส่ศัตรูก็คือศัตรูจะโดนช็อต และถ้าเกิดศัตรูเนี่ยถืออาวุธอะไรไว้อะอาวุธที่ถือก็จะยิงค้างนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในเกมมันจะทำจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจะแค่ช็อตศัตรูนะครับผม มันก็คล้ายๆท่า disarm ในเกม Valorant น่ะไอ้พวกตัวแบบ Killjoy ที่มันวาง ulti แล้วฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย <coughs> แต่เห็นว่าเห็นในตัวอย่างมันยิงปืนค้างด้วยครับ ไม่รู้จะทำเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าทำเป็นยิงปืนค้างอ่ะอ่ะถ้าสมมติว่าผมเลือด low นะ แล้วผมเล่นตัวเนี้ยเลือดผมเหลือสักหนึ่งอ่ะแล้วผมไปยิงปืนช็อตใส่ แล้วถ้าปืนศัตรูมันค้างอ่ะครับ แล้วมันมันลั่นโดนเรา เราก็ตายอยู่ดีอ่ะใช่ปะก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่แบบนี้จริงหรือเปล่านะ ถ้าใส่ศัตรูแบบโดนช็อตแล้วยิงค้างก็คือไม่ไม่ค่อยส่งผลดีกับเราเท่าไหร่ครับถ้าเราเลือดน้อย แล้วก็อ่าอีก skill หนึ่งครับ skill นี่ auto loader นะครับ engage อันนี้ถ้าให้ผมวิเคราะห์แบบมั่วๆนะก็คือมันเป็นท่าที่แบบว่าจะทำให้เราบินได้หรือเปล่า มันเป็นปีกอะครับ มันใช่ปีกบินหรือเปล่าวะ ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบว่าท่าบินแล้วก็ในระหว่างที่เราบินน่ะบินบนฟ้าเราสามารถที่จะยิงปืนได้ด้วย อันนี้ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นแบบพอเปิด ulti ปุ๊บล็อกเป้าศัตรูเลยแบบยิงแบบ aimbot เลยหรือเปล่า <laughs> มันจะโกงไปหรือเปล่าวะ เออ อันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับกับ ulti ตัวใหม่ แต่ที่ชัดๆเลยคือท่าหนึ่งนี่แหละท่าแบบช็อตศัตรูอะไรเงี้ย ส่วน passive ก็ไม่รู้เลยครับไม่รู้ แต่ว่าชื่อตัวละครเนี่ย Arsenal นี้มันแปลว่าแบบคลังแสงคลังอาวุธใช่ปะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะครับ Arsenal แปลว่าเนี่ยคลังแสงครับ passive มันก็อาจจะเป็นอะไรเกี่ยวกับปืนก็ได้ครับ ปืนอาจจะแบบยิงแม่นขึ้นแบบ aimbot ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็เป็นประมาณนี้ครับ Arsenal มาวันที่ ห้า เดือน หนึ่ง รอติดตามกันครับ ดูว่าตัวละครนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วถ้าจะวิเคราะห์อะไรต่อเนี่ยก็รอติดตามชมได้ที่ช่อง Sydney Gamer ครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ